สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ มีรูปภาพสวยงามน่ารักน่ารักนะครับสำหรับ พี เอ็ม ซี นะครับ หุ้นที่เพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามา ในช่วง เดือนกันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่กี่วันเอง นะครับ ราคา นะครับ ไอ พี โอ อยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสอง นะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์นะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือเวลาราคานะครับ ลงไปเนี่ย ถ้าโมเดลธุรกิจโอเคเนี่ยเราอาจจะพิจารณานะครับ เป็นหุ้นต้นน้ำได้สำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญ ในหุ้น ไอ พี โอ นะครับ อันนี้ก็ อาจจะยังไม่ได้แนะนำสำหรับพอร์ตเกษียณรวยสำหรับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญนะครับ แต่ถ้าท่านใดเป็นเป็นเอกนะครับ เป็นอัจฉริยะในด้านนั้นๆ ก็ ลองพิจารณาตัดสินใจนะครับ เลือกถือลงทุนได้โดยตนเองนะครับ อาจจะเหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณรวย ก็ได้นะครับ พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกก็ได้นะครับ พอร์ตพอร์ตเพื่อทุนการศึกษาอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอร์ตพลังทวีของเงินทบต้นนี้ก็ได้ หรืออาจจะ ใช้กะเก็งกำไรนะครับ อย่างนี้ก็ได้เป็นพอร์ต arbitrage นะครับ ค้ากำไรส่วนต่างนะครับ ซื้อถูกขายแพงอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนำเสนอหุ้น พี เอ็ม ซี นะครับ พี เอ็ม ซี เราไปดูในส่วนของ เรื่องของ สุขภาพนะครับ หรือว่างบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินของบริษัทนี้กันก่อนว่ามันอยู่ในระดับไหนนะครับ มีความน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับ เราไปดูในส่วนของอัตราส่วนทางการเงิน สอง ตัวนะครับ เพื่อตรวจสุขภาพหุ้นนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ ซี อาร์ ratio ซี อาร์ นะครับ ratio current ratio นะครับไม่ใช่ ซี อาร์ ก็ได้นะครับ นั่นเป็นตัวย่อนะครับ current ratio เนี่ยจากปี หกหก นะครับ ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ พอ ไอ พี โอ เข้ามาก็ได้ทุนนะครับ ที่เพิ่มทุนเข้ามาก็เกินหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน ไอ เชิงรุกเนี่ยสัก หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าหนี้การค้านะครับ มีไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี อี นะครับ จาก หนึ่งจุดเก้าห้า เกือบสองเท่าก็ลงมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ ถ้ามีเจ้าหนี้การค้ามันก็จะต่ำกว่าหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะขยับเหนือนะครับ หนึ่งจุดห้า หรือสองเท่าอย่างเงี้ย ก็มันจะเป็นหุ้นที่มีงบการเงินที่ สุขภาพดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับ เราไปดูกันก่อนนะครับว่า มีเจ้าหนี้การค้าไหมอย่างนี้นะครับ เราไปดูด้วยกัน เพราะว่าถ้าเราจะถือลงทุนระยะยาวหรือพอร์ตหุ้น วี ไอ เชิงรุกหรือพอร์ตเก็งกำไร ถ้าเราเก็งกำไรในหุ้นปันผลพื้นฐานดี โอกาสขาดทุนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ แต่ถ้าเรา กะเก็งกำไรในหุ้นที่งบการเงินแย่ไม่เคยจ่ายปันผลโอกาสขาดทุนมันก็สูงเหมือนกันนะครับ เราใช้ความรู้ตรงนี้นะครับในการไปปรับใช้กับกลยุทธ์ของเรานะครับ เรามาดูสินทรัพย์หมุนเวียนก่อนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสอง เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบสอง จำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไปดูเจ้าหนี้การค้ามีไหมนะครับ ถ้ามีโอเคเลยนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ เจ้าหนี้การค้าเนี่ย สองร้อยสิบเจ็ด ล้านเนี่ยโหน่าสนใจเลยนะครับ เราก็จะไปดูหนี้สินหมุนเวียนนะครับ หนี้สินหมุนเวียน เนี่ย สองร้อยสิบ เอ่อ ห้าร้อยสิบแปด เราเอาไปลบออกเหลือ สามร้อย เอาง่ายๆนะ เอาถ้วนๆนะครับ พอ สามร้อย ปุ๊บกับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เห็นไหมครับ ซี อาร์ ขยับไป สอง กว่าแล้ว เมื่อกี้ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ขยับไป สอง กว่าแล้ว ซี อาร์ นะครับ ซี อาร์ โอเคเลยนะครับ สอง กว่าละนะครับ มากกว่า สอง คราวนี้เรื่องของ ดี อี นะครับ พอเราดูตรงนี้หนี้สินหายไป สองร้อย ล้านนะครับ หนี้สินมันก็เหลือแค่ สามร้อย ล้านนะครับ แล้วคราวนี้ส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นมันก็ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้าน และหนี้มัน สามร้อย สามร้อย ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ ดี อี นะครับ Debt to Equity อัตราส่วนระหว่างหนี้สิน ต่อส่วนทุนนะครับ มันเลยต่ำกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ยินดีกับ นะเพื่อนๆที่สนใจในหุ้นตัวนี้ด้วย ตรวจสุขภาพ ภายในเจาะลึกเข้าไปไส้ในเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้ว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีงบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง หรือสุขภาพหุ้นของบริษัทนี้แข็งแกร่งนะครับ แล้วคราวนี้ก็ มันมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งหรือไม่ก็คือเรื่องของ หุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องไปดูว่า มันมีสหพัฒนพิบูลเนี่ยนะครับ สหพัฒนาเนี่ยอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนตัวนี้ก็ ผู้บริหารก็เก่งอยู่นะครับ อันนี้ก็ แล้วเพื่อนๆก็ไปดูนะครับ ไปดูเพิ่มเติม ทั้งสองบริษัทเนี่ยเข้ามาถือหุ้นใหญ่เนี่ย เพื่อนๆก็อันนี้ พูดถึงหุ้นใหญ่ลำดับที่สาม สี่ หก เจ็ด ลำดับที่เจ็ดนะครับ ลำดับที่เจ็ด ลำดับที่หนึ่ง เพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ถือว่าถ้ามีจ่ายปันผลทุกทุกปีเนี่ยเรามองเป็นข้อดีก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่จ่ายปันผลเนี่ยหรือจ่ายปันผล ไม่ไม่เหมาะสมเนี่ยเราเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เราไปดูในส่วนของ อัตราส่วนตัวอื่นบ้างนะครับ อันนี้ทุนจดทะเบียนนะครับชำระเต็มแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้เราไปดูในเรื่องของรายได้และกำไรนะครับ ว่ารายได้เสถียรและเติบโตหรือไม่นะครับกำไรสุทธิเนี่ย มีความ เสถียรหรือเติบโตหรือไม่นะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าหกบรรทัดเนี้ยนะครับจนถึงกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ กำไรสุทธินะครับโดยภาพรวมรายได้ก่อนนะครับรายได้จากแปดร้อยล้านนะครับเก้าเดือนเนี่ยนะครับก็ หกร้อยหกสิบหกล้านหกร้อยห้าสิบหกล้านนะครับ ก็เลยมองว่าถ้าไตรมาสละสองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับอันนี้เราหารสามก็แล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆถ้าสองร้อยยี่สิบล้านเนี่ยถ้า ไตรมาสสี่นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณแปดร้อยแปดสิบล้านก็จะมากกว่าปีที่ผ่านมานิดนึงเราไปดูในส่วนของกำไรสุทธิต่อหุ้นครับเพื่อนๆดูนะครับ เออปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเลยนะครับเจ็ดสตางค์ปีนี้เก้าเดือนแรกนะครับสิบสามสตางค์ต่อหุ้นถือว่าเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดถ้าสี่ไตรมาสนะครับห้าสิบสี่นะครับสตางค์ต่อหุ้นนี่ก็เติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็โชว์เลยนะครับโชว์เลย ถือว่าทำกำไรโชว์เลยรายได้โตนะครับกำไรสุทธิโตนะครับกำไรต่อหุ้นโตอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้เรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยถือว่าดีมาตรฐานจาก ห้าจุดหกแปด นะครับ ก็ขยับมาเป็น เจ็ดจุดหก ตรงเนี้ยนะครับพอเก้าเดือนเป็นอย่างนี้นะครับสี่เดือนเอ่อไม่ใช่เดือนเก้าเดือนไตรมาสสามพอไตรมาสสี่ปุ๊บก็น่าจะเกินแปดนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับโอเคเลยอยู่ระดับดีนะครับ ดีล่างไปหาดีมาตรฐานนะครับเอออันนี้น่าสนใจอยู่นะครับ มีจ่ายปันผลไหมอันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับเดือนกันยายนยังนะครับต้องไปลุ้นนนนะครับ รอบบัญชีปีหกเจ็ดเนี่ยถ้าสิ้นสุดแล้วดูว่าช่วงประกาศนะครับงบ ในต้นปีหน้ามีการประกาศจ่ายปันผลไหมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูที่นโยบายของการจ่ายปันผลได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเขาจะจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับถ้า กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่สักสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นอันนี้ตอนนี้สิบสามใช่ไหมครับอันนี้เราดูเรื่องของ ราคานะครับราคา ไอ พี โอ นะครับ ถ้าในกลุ่มเดียวกันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้คือประมาณสิบเท่าเนี่ยนะครับแล้วก็ราคามีส่วนลดมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชี หนึ่งจุด สี่หนึ่ง นะครับแต่ว่าขายอยู่ที่บาทเก้าสตางค์บาทสิบสี่สตางค์อย่างเงี้ยนะครับก็ยังถือว่าเป็นหุ้นถูกอยู่จะถูกจริงหรือไม่ก็คือผู้บริหารจะทำตามที่พูดหรือไม่ดูว่านโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยเขาจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆจำสิบสามสตางค์ไว้ผมบวกอีกสองสตางค์เท่านั้นเองนะครับไตรมาสสี่ไม่เอาเยอะเป็นสิบห้าสตางค์นะครับเขาบอกว่านโยบายการจ่ายปันผลของบริษัทเนี่ยนะครับ เขามีนโยบายจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบนะครับอ่าจากกำไรสุทธิหลังจากสำรองตามกฎหมายอะไรต่างๆนะมันต้องครบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่าทุนจดทะเบียนแล้วก็ ในส่วนของ การสำรองตามกฎหมายเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันจะเจาะลึกไปนะครับ ถามว่านำเพื่อนๆไปดูหน่อยดีไหมครับเพราะว่ายังไม่เคยพาเพื่อนไปดูเงินสำรองตามกฎหมายนะครับในส่วนของงบการเงินนะครับเพราะผมใช้ระยะเวลาในการวิเคราะห์เจาะประเด็นสำคัญแต่ถามว่าตรงนี้สำคัญไหมก็สำคัญครับถ้าสำรองตามกฎหมายเต็มครบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนี้ นะครับถ้าไม่ขยายกิจการหรือนั่นเขาก็จะจ่ายปันผลค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะบริษัทอิ่มตัวอันนี้บริษัทใหม่ๆนะครับเขาอาจจะ จ่ายหรือไม่จ่ายเดี๋ยวไปดูสำรองตามกฎหมายแล้วก็ความจำเป็นในการที่จะใช้เงินก่อนอันนี้เป็นนโยบายนะครับว่าพูดแล้วทำได้จริงตามนี้ไหมนะครับเราไปเจาะนิดหนึ่งนะครับว่า ทุนจดทะเบียนแล้วก็ทุนสำรองตามกฎหมายของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูในแฟกต์ชีตจะเจอไหมนะครับถ้าไม่เจอเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของงบการเงินนะครับตรงนี้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ข้อมูลทางการเงินนะครับ พอกดเข้าไปที่ข้อมูลทางการเงินปุ๊บเพื่อนกดเข้าไปที่ งบการเงินฉบับเต็มนะครับพอกดเข้าไปที่งบการเงินฉบับเต็มปุ๊บเรากดพร้อมกันเลยนะครับ เราจะไปดูว่านโยบายนโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบใช่ไหมครับเสร็จแล้วทุนสำรองตามกฎหมายเนี่ยเต็มหรือยังนะครับ ทุนจดทะเบียนเนี่ยเต็มแล้วนะครับแต่ทุนสำรองตามกฎหมายเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่าเจอแล้วครับเห็นไหมครับทุนจดทะเบียนอันนี้นะครับเต็มแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับก็คือแปดสิบสี่ล้าน ขายหุ้นได้แพงกว่านะครับ ไอ พี โอ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ กำไรสะสมโอเคสิบล้านแล้วคราวนี้กำไรสะสมจัดสรรแล้วสำรองตามกฎหมายนะครับสิบห้าล้านนะครับ สิบห้าล้านเนี่ย นะครับถ้าสำรองตามกฎหมายจะเต็มเพื่อนๆรู้ไหมครับเท่าไหร่ก็คือสามสิบแปดล้านนะครับ สามสิบเก้าล้านนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับนั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังสำรองตามกฎหมายเพิ่มเติมไปอีกนะครับฉะนั้นถ้าเราคำนวณว่าถ้าสำรองตามกฎหมายนะครับปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับอยู่ภายใน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สำรองตามกฎหมายนะครับเพื่อให้ตรงเนี้ยนะครับมันได้สามสิบเก้าล้าน สามสิบแปด สามสิบเก้าล้านนะครับ มันก็จะเต็มนะครับสำรองตามกฎหมายตามที่จดทะเบียนไว้นะครับทุนจดทะเบียนคราวนี้ถ้าตรงเนี้ยมันก็ขาดอยู่ นิดขาดอยู่ส่วนมากอยู่นะครับก็ยี่สิบ ยี่สิบสามล้านนะครับขาดอยู่ยี่สิบสามล้านทุนสำรองถึงจะเต็มนะครับคราวนี้ถ้าเราดูนะครับดูจากเมื่อกี้นะครับงบ ที่ผมบอกว่าถ้าได้กำไรทั้งปีสิบห้าสตางค์นะครับสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะทราบได้คร่าวๆว่าถ้าเขาสำรองตามกฎหมายสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเท่าไหร่นะครับถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามสิบเจ็ดล้านอย่างเงี้ยจะจ่ายปันผลได้เท่าไหร่นะครับถ้าสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นสมมตินะครับเขาจ่ายปันผลปีแรกห้าสตางค์ต่อหุ้นณราคาปัจจุบัน นะครับหนึ่งบาทสิบสี่สตางค์เนี่ยเพื่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จุดศูนย์ห้านะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย เพื่อนๆจะทราบทันทีว่าโอ้ปีแรกถ้าเขาจ่ายปันผลที่ห้าสตางค์นะครับเขาไว้สำรองตามกฎหมายขยายธุรกิจต้นนี้นะครับ อีกนะครับอีกสิบสตางค์อย่างเงี้ยนะครับเขาจ่ายปันผล ที่ห้าสตางค์ต่อหุ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาใหม่หรือหุ้นใหม่เนี่ยถ้าจ่ายปันผลสัก สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งขึ้นไปและเติบโตขึ้นทุกปีปีละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปต่อปีนะครับสำหรับปันผลถือว่าน่าลงทุนแต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าเขาจ่ายปันผลระดับห้าสตางค์ต่อหุ้นเลยนะครับประเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับมากกว่า สองจุดห้า ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็ให้ข้อคิดแล้วก็หลัก นะครับฐานแนวทางในการที่เพื่อนๆจะไปพิจารณาต่อยอดนะครับ หาการลงทุนที่ดีได้ด้วยตนเองสืบต่อไปนะครับขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปสวัสดีครับ